ขยับไปดูอีกเรื่องที่เป็นดราม่าก่อนหน้านี้นะคะ กับกรณีที่หนุ่มบี้ ธรรศภาคย์ค่ะ ถูกยกเลิกงานคอนเสิร์ตก่อนที่จะเริ่มแสดงเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เกิดกระแสวิจารณ์อย่างหนักนะคะ หลังคอนเสิร์ต Art Road Showcase ประกาศยกเลิกกะทันหันเพียง 3 ชั่วโมงก่อนที่จะเริ่มงาน ทั้งที่ศิลปินและแฟนคลับต่างก็มารอร่วมงานกันแล้วค่ะ ล่าสุดมีโอกาสได้เจอหนึ่งใน line up ศิลปินอย่างบี้ ธรรศภาคย์ ซึ่งเขาก็ยอมรับนะคะว่าเสียดายมาก แต่ก็เข้าใจเหตุผลของทางผู้จัด ซึ่งตนก็ได้มีการคุยกับแฟนคลับแล้ว อีกทั้งก็ยังได้รับค่าตัวแบบเต็มจำนวนนะคะ ตามที่ได้ตกลงกันไว้แล้วด้วย พร้อมกับบอกว่าจะเก็บโชว์เอาไว้แสดงในงานหน้าให้แฟนคลับได้ชมกันแน่นอนค่ะ
เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรมาก เพราะว่าเราก็ตอนแรกก็มีงงๆนิดนึงว่าเฮ้ยมันจะก่อน 2 ชั่วโมงแล้ว3 ชั่วโมงแล้วมายกเลิกงานแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นเลยอย่างเงี้ยก็ตามที่เขาแถลงออกมาแล้วก็อ๋อพอทราบแล้วอ๋อปัญหามันเป็นแบบนี้นี่เองเสียดายเสียดายเนาะเพราะว่ามันก็เป็นงานที่ได้ เหมือนกับว่าทางไทยและได้ร่วมงานกับทางซีรีส์ศิลปินทางศิลปินเกาหลีด้วย เราเองก็เสียดายฮะอยากจอยด้วยกัน ทางผู้จัดงานก็รับผิดชอบเรื่องค่าตัวให้กับผมมาเรียบร้อย
ก็คือได้ค่าตัวเต็มจำนวนเหมือนเดิม
เต็มจำนวนครับทางแฮนซัมให้ค่าตัวมาเต็มจำนวน
แต่ตอนนั้นไม่รับ